อาร์มแสนยากรเสียงของผมคมเหมือนใบหน้าเขาคืออีกหนึ่งตัวเต็งบนเวทีแห่งนี้
รอบแรกผ่านไป
ครับ
มีความคิดเห็นอย่างไรในขณะที่คุณอยู่ในการประกวด
รอบแรกก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าผ่านมาได้แต่ว่ารอบเนี้ยรู้สึกกดดันเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นคนแรกที่ต้องเข้าประกวดครับผม
อย่างปิ่นเคยประกวดร้องเพลงมาก่อนคนแรกมีเหตุต้องกดดันไหม
ถ้าเป็นหนูนะหนูชอบร้องคนแรก
เห็นไหม
ใช่
คนแรกในรอบสองเนี่ยกดดันน้อย
รู้สึกมันสบายใจอ่ะมันรู้สึกเราไม่ต้องฟังใครมาก่อนเราไม่ต้องรับรู้อะไรมาก่อนมันจะไม่กดดันด้วยค่ะ
ผมจะไม่ค่อยชอบเป็นคนแรกครับผมชอบเป็นคนสุดท้ายมากกว่าครับ
ทำไม
ผมคนไหนก็ได้ครับผม
ไม่เลือกเลยแหละครับ
เพราะว่าผมไม่มีความกดดันครับ
ไม่มีความกดดัน
ครับใช่ครับ
คนไหนก็ได้เน้นความสะดวก เอาละลูกทุ่งคลาสสิกในรอบสองนี้คุณจะใช้เพลงที่มีชื่อว่า
เหนือคำสาบานครับ
ประโยชน์อะไรในคำสัญญา ที่เผยว่าจาว่าจะรักมันต่อกันเรื่อยไป คำสัญญาจะแน่แค่ไหน หากว่าในหัวใจ ของคนไม่จริง ต่อกัน ประโยชน์อะไรในคำสาบาน ที่หลงสมสารเที่ยวไปกรานกราบให้ลงโทษทัน ความรักคนดื้อจะสุขสันต์ ก็เมื่อใจเรานั้น มั่นคงต่อกันเรื่อยไป หลายคู่เป็นตัวอย่าง ความรักอับปาง ทั้งที่สาบานกันไว้ อยู่กัน ยังไม่ทันเท่าไร ต้องมาแยกทางร้างไป ทำให้ชีวิตตรอมตรม เมื่อพี่มีใจมั่นคงรักเธอ เฝ้าหวังปรนเปรอรักเธอจนชั่วตราบวันสิ้นลม ความรักเราหรือจะคืนคม ไม่ต้องยกมือพนม สาบานให้เสียเวลา
สุดยอดคุณร้องเนี่ยคุณร้องคุณดูดาวคุณดูดาว4 ดาวเพราะอะไรให้แค่4 ดาว
จังหวะที่ขึ้นสูงต้องขึ้นสูงได้กว่านี้
ใช่ใช่
ใช่ใช่เหมือนกัน
แล้วไอ้ที่ให้อ่ะ
ว่าเพลงนี้มันร้องยากครับแล้วเขาทำได้ดีมาก
ลองไปดูข้อเท็จจริงที่จะทำให้ท่านเข้าใจว่าการประกวดร้องเพลงมันต้องยังไงครับพ่อ
พลังเสียง น้ำเสียงเอื้อนเอ่ย ได้ไพเราะเพราะพริ้งมากก็อย่างที่ลูกสองคนเขาคัดค้านอ่ะไอตัวสูงบางทีมันหมิ่นเหม่นิดๆเท่านั้นเองโดยรวมแล้วขอให้
โชคดี
วันนี้ดูมั่นใจกว่าวันก่อนจังหวะแม่นยำขึ้นหนักเบาดีขึ้นมาก มีอนาคตครับ
ชอบครับวันนี้ครับพี่อาร์มครับมาดีมาเต็มครับชอบพลังเสียงครับเชียบ
วันนี้น้องอาร์มร้องแบบว่าสบายๆมากเลยนะคะแล้วก็อารมณ์เพลงดีค่ะจริงๆนะมันน่าจะพุ่งได้อีกกว่านี้อะค่ะมันเหมือนจะแบบยังขาดพลังในการที่จะปล่อยเสียงออกมาได้มากกว่านี้อีกนิดนึงอะค่ะแต่ก็ถือว่าฟังได้นะคะแล้ววันนี้รู้สึกว่าออร่ามีมากเลยก็เอาใจช่วยค่ะดีค่ะ